สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการข้อคิดรอบตัวเวลาดีๆนะคะ สาระดีๆจากเราทั้งสองคนค่ะ
ครับก่อนที่จะไปเริ่มต้นรายการถามคุณอ้นก่อนปกติกลัวผีไหมฮะ
แหมคำถามนี้ ขอตอบเป็น <laughs> ขอตอบเป็นแบบว่า
ตอบฮะตอบตอบ
สองช่วงได้ไหมคะ
อ่า
ก็คือช่วงก่อนที่จะได้มาศึกษาธรรมะ
อืม
กับช่วงที่ศึกษาไปแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้อ้นก็คงเหมือนคนทั่วๆไปนะคะ ก็คือว่าแบบกลัวเหมือนกันค่ะ
กลัวมากนะ
จะไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะกลัวนะคือกังวลมากกว่าค่ะว่าแต่จะเจอหรือเปล่า
อืม
แต่ก็ไม่เคยเจอสักทีนะคะ
ไม่เคยเจอนะฮะ
ว่ากังวลไว้ก่อนนะคะ
หลังๆแล้วฮะหลัง
หลังๆเนี่ยพอได้มาศึกษาธรรมะมากขึ้น ก็เริ่มเรียนรู้ว่าผีเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นมนุษย์นะคะอดีตมนุษย์
ๆอืม
ซึ่งพอเมื่อเขาไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไปไม่ดีนะคะก็เลยอาจจะมาหาเขาเรียกเหมือนกับให้คนเห็นนะคะเพื่อที่จะขอส่วนบุญหรืออะไรก็ตาม
อืม อื ม
ซึ่งเราเป็นมนุษย์ยังทำได้
ครับ
คราวหลังก็เลยรู้ค่ะ มีหลักวิชานะคะไปไหนก็ตามเนี่ยทำบุญนะคะสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละค่ะแล้วแผ่เมตตาไปก่อนเลยค่ะแล้ว
ฮะฮะ อ๋ออันนี้ใช้ได้ผลไม่เคยเจอเลยนะ
ใช้ได้ไม่เคยเจอเลยค่ะ แล้วก็บอกเขาเลยว่าให้แล้วนะไม่ต้องมา
อืม อื
เนี่ยค่ะก็ไม่เคยเจอเลย
ม
แล้วก็ถือว่าเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราได้แผ่ส่วนบุญให้เขาด้วยใช่ค่ะแล้วคุณอู๋ล่ะคะ
แผ่เมตตาให้เขาไปนะฮะ อืม ผมก็เด็กๆก็กลัวเหมือนกันเหมือนคนทั่วๆไปนะฮะก็ได้ยินแม่เล่ามาเพื่อนเล่าให้ฟังบ้างละไปฟังรายการนู้นรายการนี้ที่เขาแบบชกชกชักเชิกอะไรกันนะฮะอันนี้ก็กลัวเหมือนกันที่เขาไปพิสูจน์ผมไม่กล้าไปหรอกแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าตอนนี้กลัวไหมเนี่ยคือเกรงใจมากกว่า
ค่ะ อ่าฮะค่ะ เกรงใจเหรอคะ
อย่ามายุ่งกันดีกว่าต่างคนต่างอยู่ว่ากันไปอย่างนั้นดีกว่า
ต่างคนต่างอยู่ อื
นะฮะแต่ก็ไม่ลืมนะฮะเวลาก่อนนอนก็สวดมนต์ก็ขอสิ่งดีๆให้กับเข้าสู่ตัวกันบ้าง
ม อ๋อ
อะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เขาอาจจะอยากได้หรือว่ามาเวียนว่ายตายเกิดเกี่ยวกับใกล้ๆแล้วก็แวบๆมาอะไรเงี้ยก็ให้เขาอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
มาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะรายการเราวันนี้เนี่ยจะมาพูดแบบ The Shock อะไรหรือเปล่านะคะให้กลัวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะวันนี้เนี่ยรายการของเราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผีพุทธหรือพราหมณ์นะคะที่
อืม ใช่ฮะ
อาจจะบางทีผสมปนเปกันไปโดยที่เราไม่แน่ใจว่าอะไรคือพุทธกันแน่อะไรคือพราหมณ์วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันค่ะ
อืม ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามชมพร้อมกันครับ
ค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับตอนนี้มีเรื่องราวของความเชื่อ
ค่ะ
ผีสางเทวดานะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงสนใจเพราะช่วงแรกเราได้เกริ่นกันไปพอสมควรเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเรื่องของผีสางนางไม้เทวดายังคงเป็นความเชื่อที่ติดตัวคนไทยมาตั้งแต่ยุคโบราณโดยเฉพาะก็บอกว่าพื้นที่ห่างไกลเนี่ยยังคงเชื่อแล้วก็มีความที่ บอกว่ามันมีจริงแล้วก็มักจะศรัทธาเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมากกว่าศาสนาเนี่ยฮะอันนี้พระอาจารย์คิดเห็นยังไงกันบ้างครับที่ผมได้ยินมาแบบนี้
<laughs> จริงๆแล้วนี่นะอยากจะบอกเรื่องนี้ว่าอย่าไปมองว่าคนในชนบทเนี่ยเชื่อเรื่องผีมากกว่าคนในเมืองอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ <chuckles>
จากที่เห็นมา ความเชื่อเรื่องผีสางต่างๆเนี่ยมีทุกชาติเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม่ได้จำกัดความรู้ด้วย
อืม
ทั้งผีสางนางไม้บนบานศาลกล่าวต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีเชื่ออยู่ทั่วไปตอนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นไปเห็นแล้วยังแปลกใจเพราะว่าไปที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะ มี คำอธิษฐานเขาทำเป็นไม้นะเป็นป้ายแล้วแขวนเอาไว้เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ครับ
ถามเพื่อนชาวญี่ปุ่นว่าเอ๊ะทำไมเป็นอะไรเลยเขาบอกว่าอ๋อศาลเจ้าแห่งนี้ดัง
อืม
คนนักเรียนญี่ปุ่นเขาถือกันว่าถ้าเกิดมาบนที่ศาลนี้แล้วเนี่ยจะสอบเอนทรานซ์ติด
อื้อฮือ
โอ้โฮ
จะสอบเอนทรานซ์เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยนะส
<chuckles>
ค่ะ
าธุขอให้สอบติดแพทย์สาธุ
โอ้โฮ
และยังมีบางศาลเจ้าบอกดังทางด้าน ขึ้นชื่อว่าถ้าเกิดต้องการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ให้ประสบความสำเร็จเช่นค้นคว้ายานอวกาศต้องมาบนศาลนี้
ค่ะ
อย่างนี้ก็มี
ครับ
นั่นแสดงว่าไม่จำกัดว่าต้องชนบทหรือในเมืองจริงๆความเชื่อเรื่องผีต่างๆเนี่ยมันยังมีอยู่ในทุกสังคม
ค่ะ
อืม
กระจายอยู่เพียงแต่ว่า ถ้าในชนบทปั๊บรูปแบบมันซิมเพิล มันเรียบง่ายคือเชื่อก็เชื่อเลยมันชัดเจนแ
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าเกิดว่าในเมืองเนี่ยนะจะเป็นความเชื่อเรื่อง ผีสางนางไม้ทรงเจ้าเขาผีแบบที่ว่ามีการปรุงแต่งหน่อย
อ
อืม
ให้ดูรูปแบบมันดูแบบดูมันไม่ชัดดูเนียนๆหน่อยดูไม่ชัดเหมือนในชนบท
ื ม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราไปดูจริงๆเนี่ย แม้แต่ในกรุงเทพเองไปดูสิว่าตำหนักทรงมีเท่าไหร่
โอ้
ตำหนักเจ้าพ่อเจ้าแม่
เยอะ
สารพัดเจ้าแม่สารพัดเจ้าพ่อทั้งหลายนะแล้วมีการคนทรงมีต่างๆเนี่ยบางทีเป็นพันเป็นหมื่นเลยนะ
อืม
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดก็แสดงว่าคนในเมืองในกรุงเองเนี่ยก็เชื่อเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ได้น้อยชนบทเหมือนกันแต่รูปแบบมันมีการพัฒนา
ครับ
ปรับเปลี่ยน
ปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยปรับเปลี่ยนให้รู้สึกมีการปรุงแต่งบ้างเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ดูไม่ชัดเหมือนข้างนอก
ค่ะ
เพราะอะไรครับอาจารย์คนถึงยังคงเชื่อไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนแล้วก็ชาติไหนก็ตามแต่ก็ยังมีเรื่องแบบนี้ให้มาพูดถึงให้มาเชื่อแล้วก็มีพิธีกรรมต่างๆตามมาอีกเนี่ยครับ
เจริญพร คือมันเกิดจากว่ามนุษย์เราเนี่ย มีอวิชชา คือความไม่รู้หุ้มห่อใจอยู่
ครับ
ตราบใดยังไม่หมดกิเลสนะอวิชชายังไม่หมดไป
อืม
เมื่ออวิชชาคือความไม่รู้ที่ดำมืดหุ้มห่อใจอยู่เนี่ย มนุษย์ ต้องบอกว่าทุกคนน่ะอยู่ที่ว่ามากหรือน้อย
ค่ะ
มีความไม่มั่นใจ ต่อให้คนที่บอกว่าโอ้โหมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากจริงๆลึกๆก็ไม่มั่นใจ
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องแสวงหาที่พึ่ง ตั้งแต่โบราณก็เป็นอย่างนี้ตอนโบราณเป็นยังไงเอ่ย เจออะไรล่ะฟ้าผ่าเปรี้ยงโอ้โหตกใจฟ้าผ่าอานุภาพเยอะเรานี่สู้ไม่ไหวนะ
ใช่
ฟ้าผ่าโดนนี่ตายเลยนะเนี่ยรู้สึกว่ามีอานุภาพมาก ว้ายโอ้เทพเจ้าสายฟ้าน่ากลัว
<chuckles>
โปรดอย่าผ่าข้าพเจ้าเลยเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าเจอฟ้าแลบเทพเจ้าฟ้าแลบเทพเจ้าพายุ
อืม
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่ๆก็โอ้ต้องมีเทพเจ้าอยู่แน่เทพเจ้าต้นไม้ผู้มีศักย์ใหญ่ลุกขเทวานี่เป็นต้นนะหรือเจอจอมปลวกใหญ่ๆก็เคารพเจอภูเขาสูงเคารพ
ค่ะ
ก็จะเคารพกับเทพเจ้าธรรมชาติรู้สึกว่ามีมหิทธานุภาพมากตัวเองสู้ไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่โบราณมาเป็นอย่างนั้น จะเป็นตะวันออกตะวันตกก็คล้ายๆกันนะ รูปแบบการแสดงความเคารพอาจจะต่างบ้างแต่ว่าความรู้สึกในจิตใจที่ว่ายำเกรง กลัวต่อ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติที่มีอำนาจมากเหล่านี้เนี่ยมีอยู่ในใจแล้วก็
ค่ะ
นึกว่ามีเทพเจ้าเทพเจ้านั้นเทพเจ้านี้อยู่เต็มไปหมดเลย
ครับ
ต่อมามีศาสนาเกิดขึ้น ซึ่งเป็นศาสนาพวกเทวนิยมทั้งหลาย
ครับ
ก็จะมีการปรับรูปแบบเทพเจ้าให้ดูแบบใหญ่โตโอฬารขึ้นเอาพิธีกรรมที่ดูแบบขลังขึ้นถ้าเป็นชาวบ้านป่าก็ไหว้ก็ง่ายๆใช่ไหม
อืม
รูปแบบไม่น่าอลังการแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นว่าอยู่ในเมืองปั๊บเนี่ยโอ้โหมีการตกแต่งให้ดูอลังการปั๊บเทพเจ้ารู้สึกว่าอัปเกรดแล้วนะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
<laughs> สุดท้ายก็เป็นเอกเทวนิยมก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยสูงสุด
ครับ
เทพเจ้าอื่นเนี่ยเป็นแบบระดับรองๆทั้งนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยสมัยกรีกนี่ยังเป็นเทพเจ้าเยอะ
อืม
มีเทพเจ้าพระอาทิตย์เทพเจ้าพระจันทร์เทพเจ้าอะไรเต็มไปหมดแต่พอศาสนาคริสต์เข้ามาถึงปั๊บยกว่าศาสนาคริสต์ใหญ่สุดเนี่ยก็มีการล้างเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปนี่เป็นต้น
อืม
แต่ความจริงมีอีกอันหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทั้งเทวดาทั้งผีมันก็มีจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะคนเราเวียนว่ายตายเกิดตายแล้วก็เป็นผีใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
ถ้าเกิดว่าทำบุญเยอะก็เป็นเทวดานางฟ้าทำบาปก็ตกนรกบุญบาปไม่หนีกันเท่าไหร่ก็เป็นผีอยู่บนโลกลอยไปลอยมาเป็นสัมภเวสีบ้างนี่ก็มีอยู่จริงๆ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้เนี่ยจะภูมิภาคไหนก็แล้วแต่ ในบางจังหวะเหมาะๆ ก็จะไปเจอ ผีเนี่ยเข้า เห็นด้วยตามนุษย์ปกติจะไม่เห็นนะเพราะว่ามัน
ค่ะ
อาๆๆ
คนละมิติแต่บางจังหวะเหมาะๆมันก็จะเห็นขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็มีคนเห็นกันเยอะ ไม่เห็นคนสองคนเห็นกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวผีเล่ากันเยอะแยะมากมายไปหมด
อืม
เพราะมันมีจริงๆนั้นจะเห็นว่าที่ไหนในโลกก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวผีทั้งนั้นเพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ อืม
เท่านั้นเองมันทำให้คนเกิดความเชื่อมากขึ้นว่า ชีวิตในรูปแบบหนึ่งที่ต่างหากจากมนุษย์เนี่ย มันมีอยู่
ครับ
มันก็จะไปเสริมกันนี้ขึ้นมา
อืม
ก็เลยเกิดเป็นความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้อะไรขึ้นมา
น่าห่วงไหมครับเพราะบางทีคนมันกลัวเกินไปนะอาจจะถูกชักจูง ด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มาให้เขามั่นใจมากขึ้นกว่าโดยไม่ใช่เรื่องผีสางเทวดาทำให้เขามั่นใจมากขึ้นอันนี้น่ากลัวไหมครับว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควรอะไรประมาณเนี้ยครับ
เจริญพรก็เดิมก็เป็นอย่าง คราวนี้ว่าแล้วพระพุทธศาสนาเป็นยังไง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไปทรงค้นพบความจริงโลกและชีวิตว่าคนเราต้องมีการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
ค่ะ
จะไปเกิดที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับบุญบาปที่เคยทำไว้เรื่องกฎแห่งกรรม
อืม ค่ะ
ถ้าทำดีก็ไปเกิดในสุคติภูมิ
อืม
เป็นมนุษย์ใหม่ที่ดีขึ้นบ้างอยู่ในตระกูลสูงมีความพร้อมมีรูปร่างหน้าตาดีสติปัญญาดีนี่เป็นต้นนะชาติตระกูลดีเนี่ยหรือว่าไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้า
ค่ะ
ถ้าเกิดทำบาปก็ตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพ้นกรรมก็มาเป็นมนุษย์ใหม่มันก็วนอยู่อย่างนี้
อืม
ค่ะ
ให้รู้หลักอันนี้แล้วก็มาสอนให้เราเข้าใจ ทำให้เราเองรู้ว่าผีมีจริงเทวดามีจริงแต่ไม่ใช่สิ่งเคารพสักการะสูงสุด
อืม ครับ
แต่ความจริงคือต้องอัตตาหิอัตโนนาโถ
ค่ะ
คือพึ่งการกระทำตัวเอง ต้องทำดีนะ บาปกรรมอกุศลอย่าไปทำนะทำแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงาม เราก็จะไปดี
อืม
ต้องพึ่งตัว ไม่ใช่พึ่งอำนาจภายนอก
ครับ
นี่คือหลักการพื้นฐานของพระพุทธศาสนา คือเรื่องกฎแห่งกรรม
อืม
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อาจารย์คะแล้วในสังคมยุคปัจจุบันค่ะที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าแล้วก็หลายๆคนก็เชื่อมั่นในเรื่องของการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าถ้าผ่านการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์มาแล้วเนี่ยถึงจะเชื่อแล้วก็เป็นชาวพุทธด้วยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะสามารถ มีความเข้าใจให้สมดุลกันได้ยังไงบ้างคะระหว่างความเชื่อแบบวิทยาศาสตร์กับ